ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับรายการอีสานบ้านเฮาไดอารี่ไดมอนด์ และดิฉันจงอางครางซอดแจ้ง หมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ สมบัติในดินของดิฉัน ทรัพย์สินในดินของดิฉันโดนกินไปทั้งหมดค่ะ หลังจากที่ขุดมาแล้วได้ตั้งเยอะ ได้ตั้งหนึ่งกะละมังนะคะ สองแถวเองนะคะ เหลืออีกอยู่ประมาณหนึ่งแถว สองแถว สามแถว สี่แถว เหลืออีกสี่แถวค่ะ ขุดมาแล้วสองแถวนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่ ขุดมาแล้วค่ะ สองแถวนี่ คือแถวนี้กับแถวนี้ โอ้ย แต่ <laughs> เสียดายมากเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ดู โดนกินหมดค่ะ โดนกินหมดนี่ ไม่ได้น้อยนะคะ เยอะมากเลย เบิ้งเนี่ย เสียเบิ้ง นี่ เนี่ย หัวใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ มันหวานญี่ปุ่นค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่มันโดนกินค่ะ โดนกินยังไง เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เนี่ย มันเป็นขี้เหลาค่ะ เป็นหนอนค่ะ เนี่ย มันสิกินได้บ่บัดนี้ ปกติระยะเวลาอายุของมันคือ 3 เดือน เราต้องเก็บเกี่ยว แต่นี่มันเลยมาเป็น 5 เดือน 6 เดือน ดูสิ เอ้ย มันมีตัวอะไรแมลงอะไรไม่รู้ค่ะ ตัวเล็กๆค่ะ เป็นหนอน เป็นตัวหนอน เป็นหนอนชนิดหนึ่ง เบิ่งแน่ เสียดายบ่พี่น้อง เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ โอ้ย มันสิกินได้ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ เนี่ย นี่คือตัวมัน มันเป็นด้วงชนิดหนึ่ง นี่เป็นตัวด้วงนี่ ดำๆ นี่นะ นี่สิให้เบิ่งนี่ นี่ตัวด้วง โฟกัสบ่นี่ นี่ ด้วงอีหยังบ่ดำๆ เนี่ย เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ด้วงเต็มอยู่ ทำไมมากินของฉันล่ะ ฮะ ปกติ 3 เดือนเราต้องเก็บเกี่ยวแล้ว แต่อันนี้มันเลยมา 5 เดือนแล้วมั้ง เบิ่งแน่พี่ โอ้ย ตาย มันฝรั่งแครอทดิฉัน โดนกินไปแล้วค่ะ นี่ได้แค่นี้ละ เอา อันนี้เอาถิ่มค่ะ เอาส่ำนั่นก็พอ ใส่เบิ่งดู โอ้ย หัวนี่ เบิ่งหัวนี่ได้อ ใส่เบิ่ง เบิ่งเนี่ย โอ้ย เบิ่งเนี่ย เน่าหมดค่ะ หมดสภาพ หมดสภาพการเป็น โอ้ย หมดสภาพการเป็นมันหวานค่ะ ก็เลยกลายเป็นมันเหม็น เหม็นบักคักเด้นี่พี่น้อง ขิวคัก ขิวคืออีหยังวะ กลิ่นขิว ขิวขมแบบ เฟื่อนๆ เบิ่งแน่ ป๊าด เบิ่งแน่พุ้น เสียดายบ่ เป็นทั้งหมดเลยเด้นี่ พู้นน่ะ โอ้ย เอาบ่ได้ดอก คันสิเป็นลักษณะเช่นนี้นะ ปลูกไว้ ปลูกถิ่มๆ ไว้ค่ะ คุณแม่ก็บ่มา คุณแม่ก็บ่มีเวลามาขุด ลูกสาวก็คาแต่ไปลำค่ะ เบิ่งแน่ โอ้ย เสียดายจัง เอาถิ่มซะ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่คุณผู้ชมค่ะ มันสิกินได้จังใดนี่พี่น้อง เอาถิ่ม โอ้ย เนี่ย นี่ พู้นน่ะ เอาถิ่มแล้ว ซุมที่บ่เก็บมาก็หลายเด้พุ้น เต็มอยู่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นเห็นบ่ค่ะ พุ้น ซุมบ่เก็บมาก็หลาย คือดกมากนะคะ หัวดกมากค่ะ แต่ว่าโดนกินไป เสียดายมากเลย อร่อยมากค่ะ มันหวาน หวานมากค่ะ แต่ว่าสภาพมันคือไม่ดีนะ เนี่ย โดนเจาะโดนกินนี้ เราก็จะเลือกเอาเฉพาะอันที่มันพอจะแบบว่าแบ่งกันกินได้ <laughs> ระหว่างคนกับแมลงดูสิ เอ้ย มึงเนี่ย กินบ่ได้ดอกนี่ เพีย มึงเนี่ย พี่น้องเอ้ย เสียดายแท้ นี่ โอ้ย นี่ได้อยู่ นี่ นี่ นี่เห็นไหม พอได้อยู่นี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ โอ้ย บ่ได้ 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 จะว่าออกหน่อคาดินกะพอง พุ้น ฟันออกค่ะ บ่เอาไปให้มันหกเฮือนหกซาน เบิ่งหัวใหญ่ๆ เพีย มันกินไปหมดเด้นี่หัวนี่ นี่จนมันออกหน่อ มันอยู่ในดินโดนหลาย ปกติ 3 เดือนต้องเก็บเกี่ยว แต่อันนี้มัน 5 เดือนแล้วมั้ง บ่ได้มาเก็บมาเกี่ยวมาขุด จนว่าต้นมันตายเนาะ จนว่าต้นตาย โอ้ นี่ดีอยู่ ดีอยู่นี่ โอ้ย สภาพศพ สภาพศพไม่ดีเลย แต่อีโตนเนาะ โอ้ย เดี๋ยวมาหาญาติมายังกินเอา หักเอาค่ะ พี่น้อง ฮ้อนเอา เลือกเอาแต่หัวมันดีค่ะ หัวใดขี้ร้ายก็เอาถิ่มเข้าป่าค่ะ ซ่างหัวมันเถาะ พุ้นน่ะ มึงเนี่ย หัวนี่จน โอ้ย เบิ่ง โอ้ย มึงเนี่ย โอ้ย กินคักกินแน่ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เบิ่งเนี่ย โอ้ย เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นเป็นขี้เหลาเนาะ มันเป็นแมลง แมงชนิดหนึ่ง เป็นแมลงชนิดหนึ่งค่ะ เนี่ย นี่แมงตัวดำๆ เห็นบ่นี่ นี่ แมลงงวงช้าง งวงช้างเล็กค่ะ แมลงงวงช้างเล็ก เบิ่งเนี่ย อุ้ย เสียดายนี่ กะละมังหนึ่งคือสิได้อยู่ประมาณ ได้นึ่งเทื่อเดียวนี่ล่ะ นอกนั้นก็เอาถิ่ม เบิ่งเนี่ย โอ้ย ได้นึ่งอยู่ดอกเทื่อหนึ่ง บักหลายหนึ่งเด้ พู้นน่ะ มีแต่หัวใหญ่ๆ หัวงามๆ แบบว่าหัวอันต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่ เป็นกอเป็นกออยู่แหมพี่น้อง ความดกของมันแหม ดึงขึ้นมาจากขี้ดินแบบว่า หัวเสียบกันอยู่เพียงสิ นี่ เสียบอยู่จั่งซี้ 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 แต่ละพวงแต่ละพวงน่ะ เนี่ย เป็นกากซากอยู่ บัดนี้ โอ้ย เบิ่งไง แมงอันห่านี่กินหมด เบิ่งแน่ พู้นน่ะ อันนี้กำลังสิบอไปเป็นโต กำลังจะบินโบยบินไป อันไหนสภาพดีเราก็จะเอา อันไหนสภาพไม่ดีเราก็เอาทิ้งนะคะ มันกินไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ย สภาพไม่ดีแบบนี้ นี่ อันนี้น่าจะดีอยู่นี่ เสียดายเด้ เมื่อวานนี่ขุดแล้ว โอ้ย พวกเนี้ยพี่ กินบ่ได้เด้นี่ นี่หัวดีๆ นี่ อันนี้คือหัวดี นี่หัวนี้ไม่มีอะไรเจาะเลย แต่ก็ออกหน่อแล้ว มันโดนหลายจนว่าออกหน่อเบิ่งพี่ กำจัดหน่อมัน กำจัดหน่อนี่ มีหัวนี่แหละดีที่สุดแล้ว นอกนั้นล้มเหลวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดหัวใจรัวๆ นะคะ บ่อึดแต่แนวกินค่ะ ปลูกไว้ค่ะ แต่ว่าหังปลูกแบบทิ้งๆ ขว้างๆ คือปลูกๆ ขุดๆ ถมๆ ขุดๆ ถมๆ นะพี่น้อง ขุดๆ แล้วก็ถมๆ ขุดๆ ถมๆ ไว้ คือแบบว่า ได้กินก็กิน บ่ได้กินก็แล้วไปจั่งซี้แหมค่ะ โอ้ย อันนี้คือ โอ้ย อันนี้ดีอยู่ โอ้ย อันนี้ดี เสียดาย คือแบบว่าขุดๆ ถมๆ ขุดๆ ถมๆ คือได้กินก็ได้กิน ไม่ได้กินก็แล้วไป คือไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่สารเคมี ไม่ได้รดน้ำอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง ตามมีตามเกิดไหมค่ะ มันก็แบบว่าดกอยู่เด้ พุ้นน่ะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยมากัดกิน ปลูกตามมีตามเกิดแหม แต่ปานนั้นก็เป็นหัวบักคักหนึ่ง ถั่วลิสงคือกัน อิหยังคือกัน สาวจงอางเป็นคนที่แบบว่าปลูกพืชผักสวนครัว ปลูกผลหมากรากไม้ ปลูกอิหยังได้กินอยู่ หลักการง่ายๆค่ะ สิใหญ่ก็ใหญ่ ตายฝังยังเลี้ยงค่ะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เสียดายนี่ เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แมงคักซากอยู่ ตายฝังยังเลี้ยง ถ้าเกิดว่าอยากใหญ่ก็ใหญ่ ถ้าเกิดว่าบ่อยากใหญ่ก็ฟ้าวตาย เวลาสาวจงอางปลูกผักปลูกของปลูกหยังก็ตามแต่ สาวจงอางสิสาปมันไว้ สาปแช่งมันไว้ <laughs> มันก็เลยแบบว่า เกรงใจคุณแม่ปลูกยากจั่งซี้ นางก็สิแบบว่า ออกผลออกผลิต ให้สาวจงอางได้กินได้อยาก ก็เป็นยังบุญยังคุณอยู่ พาเบิ่งหัวนี่เด้อ โอ้ นี่ นี่ ทางนี้อาจสิได้อยู่ เก็บไปก่อนค่ะ เก็บไปก่อน กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็เอาถิ่มเท่านั้นล่ะ เสียดายมัน นี่ โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดาย บ่มาขุด บ่มาเก็บเกี่ยวค่ะ 3 เดือนมันต้องเก็บเกี่ยวแล้ว แต่นี่เราปล่อยให้มันอยู่ในดินตั้ง 4 หรือ 5 เดือนแล้ว โอ้ย พี่ โอ้ บ่ได้ดอกนี่ ได้บ่นี่ ลองฝานมึงดู ความเสียดายเนาะ ก็สิคุ้มเอา โอ้ บ่ได้ดอก เอาถิ่มซะ เอ้ย พี่ เอาถิ่มซะ มึงเนี่ย โอ้ย สภาพ โอ้ย อันนี้งามอยู่ โอ้ย <laughs> พอได้อยู่ เอาไปฝานเอาเนี่ย แบ่งกันกินครึ่งหนึ่ง แมงกินครึ่งหนึ่ง คนกินครึ่งหนึ่ง หั่นละ กินไป เบิ่งแน่พุ้น ซุมถิ่มอยู่พุ้นก็บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย เจ็บใจนี่ มีหน้าที่ปลูกอย่างเดียวนี่ แบบว่าเป็นพวงแบบนี้เด้ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งมันสิเป็นพวง แบบหาลังพวง พวงบักใหญ่แล้วก็บักหลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แต่หัวน้อยๆแบบนี้มันบ่กินเด้ มันก็ฉลาดฉลาดเด้ มันก็ฉลาดที่หยังนี่เด้ แมงก็ได้ หัวน้อยๆแบบนี้นะบ่กิน หัวน้อยๆแบบนี้แซ่บคัก หวานคักพี่น้องเอ้ยนี่ หัวน้อยๆจั่งซี้ หวานคัก แซ่บคัก เนี่ย หัวน้อยๆแบบเนี้ยมันเหี่ยวเนาะ มันแก้วนี่ ความรู้เด้อพี่น้อง เอามาแล้วไปขุดมาใหม่ๆนี่ อย่าฟ้าวนึ่งค่ะ เอามาไว้ให้มันเหี่ยวซะก่อนเป็นเดือนก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาเก็บไว้ในที่ร่มที่อากาศเย็นเป็นเดือน เก็บไว้เป็นเดือนก็บ่เป็นหยัง ให้หัวมันเหี่ยวซะก่อนจั่งค่อยนึ่ง